ได ไดอาน่า พิธีกรชื่อดังของเมืองไทย เคลื่อนไหวสั้นๆถึงอดีตนายกรัฐมนตรี ทักษิณ ชินวัตร หลังเลื่อนกลับเมืองไทย เรียกได้ว่าเป็นการรอคอยของตระกูลชินวัตรที่ยาวนาน แต่แล้วอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ลูกสาวคนเล็กของนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ก็ได้ประกาศข่าวดีกลางอินสตาแกรม เมื่อคุณพ่อทักษิณจะกลับไทยวันที่ สิบ สิงหานี้ ที่สนามบินดอนเมือง เนื่องในวันเกิดอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ท่ามกลางความยินดีคอมเมนต์สนั่นกลางอินสตาแกรม และล่าสุดก็ทำเอาร้อนระอุโซเชียลเมื่อนายชูวิทย์ได้กล่าวถึงทักษิณที่ยกเลิกกลับเมืองไทย โดยระบุข้อความว่าเกมพลิก ทักษิณถอย ยกเลิกกลับไทย สถานการณ์เปลี่ยน สัญญาณอันตรายเกินคาดเดา อีกทั้งยังคอมเมนต์เป็นเนื้อเพลงไว้ใจของอำพลลำพูน พร้อมติดแฮชแท็กโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า และล่าสุดได ไดอาน่า พิธีกรชื่อดังของเมืองไทย นั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวสั้นๆกลางเฟซบุ๊กหลังทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรียกเลิกกลับไทย โดยงานนี้สาวได ไดอาน่าก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ทั้งหมดก็แค่เกม และยังคอมเมนต์ชาวเน็ตอีกว่า ยิ่งเข้าใจ ยิ่งไม่เข้าใจ ยิ่งกว่าเข้าใจเลยไม่เข้าใจว่าทำไม รอดูนะว่าแม่นเหมือนตอนทำนายโควิดไหมท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย เช่น ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร นี่คือไทยแลนด์ มาเกมนี้ฉันก็รู้ รวมพรรคกันได้แล้ว และเกมที่เราไม่มีส่วนร่วม ทั้งนี้เรื่องราวดังกล่าวของอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างคุณทักษิณ ชินวัตรนั้นจะได้กลับเมืองไทยหรือไม่ได้กลับ ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปค่ะ